สวัสดีเกมเมอร์ชาว RO ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม Ragnarok M Classic โดยคลิปนี้เป็นข้อมูลจาก ROM Classic Server จีนนะครับ จะมาพูดกันว่าเราควรเล่นพ่อค้าตัวรองไหม และถ้าเราเล่นพ่อค้าตัวรองจะได้อะไรบ้าง ถ้าพร้อมไปรับชมแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่สนใจเติมเกมก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ไปด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองเติมผ่านเว็บไซต์ผ่านไลน์ผ่าน Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ลิงก์เติมเกมอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปแล้วนะครับ โดยเมื่อเข้าสู่เกมนะครับ เราจะสร้างตัวละครได้ทั้งหมด 2 ตัว ถ้าเราอยากสร้างตัวละครตัวที่ 3 ได้จะต้องเก็บเลเวลตัวละครตัวใดตัวหนึ่งใน ID เนี่ยให้เปลี่ยนอาชีพเป็น high class ก่อนนะครับ ซึ่งพอตัวเกมมันสร้างได้หลายตัวละครนะครับ หลายๆคนก็สงสัยกันว่าเราควรสร้างพ่อค้าตัวรองไหม ตอบแบบง่ายๆก็คือควรสร้างตัวรองที่เป็นพ่อค้าไว้ เนื่องจากว่าในตัวเกมเนี่ยคาฟ้าจะมีระบบคลังที่เป็นคลังรวมทั้ง ID เลยนะครับทำให้เราสามารถโอนถ่ายไอเทมระหว่างตัวละครใน ID เดียวกันได้นะครับ เหตุผลต่อมาที่ควรมีตัวรองใน ID ก็คือ quest board ในแต่ละวันเนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งหมด3 quest ต่อตัวละครใน ID นะครับ และการที่มาทำได้3 quest ต่อตัวละครใน ID เนี่ยก็เลยทำให้ตัวรองเนี่ยมีความสำคัญขึ้นมา เนื่องจากว่ามันจะได้ของรางวัลต่างๆด้วยจากการทำ quest board โดยเราสามารถ skip quest board ได้โดยการใช้ไอเทมเข้าปั้นนะครับ แต่ละ quest ก็จะได้เป็น base EXP Job EXP หรือว่าไอเทมต่างๆ โดยเฉพาะ quest board ในหน้ากระดานที่ได้ไอเทมโซ่เนี่ยเป็นรางวัล แนะนำว่าให้รีบทำ quest นั้นทันทีนะครับ เนื่องจากว่าไอเทมโซ่เนี่ยมูลค่า 1 ชิ้นอยู่ที่ 100,000 เซนีเลยนะครับ โซ่ก็จะเป็นไอเทมที่สามารถเร่งการฟาร์มของ EXP ได้ แล้วก็จะผลาญ stamina เร็วขึ้น 4 เท่า พร้อมกับเมื่อเรา drop การ์ดเนี่ยจะ drop การ์ดทั้งหมด 4 ใบทันทีเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับการทำ quest board จะมีโอกาสได้ไอเทมที่เป็นของสวมใส่ด้วยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้แสดงในหน้าจอในของรางวัลด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้มาก็จะเป็นคลิปที่เป็นของสวมใส่ในส่วนเครื่องประดับ ซึ่งเจ้าตัวคลิปที่ได้จาก quest board อันนี้ก็สามารถนำไปฝากในคลังรวมได้นะครับ ก็จะเป็นการโอนของให้กับตัวหลักของเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน สาเหตุที่ 2 ที่ควรเล่นพ่อค้าตัวรองใน ID ก็คือเราสามารถใช้ skill Discount ในการซื้อสินค้าถูกได้ skill Discount สามารถอัพได้ตั้งแต่ตอนเป็นพ่อค้าคลาส1เลยนะครับ การอัพที่เลเวล10 จะทำให้ซื้อของได้ถูกลง 10% ยกตัวอย่างเช่นการซื้อยา potion ต่างๆนะครับ อย่างเช่นยา blue potion ระดับ 2 จะสามารถซื้อถูกลงจากราคา 120 เหลือเพียง 108 เท่านั้น ก็คือราคาถูกลงไป 10% แล้วก็สามารถนำยา potion ที่ซื้อมาเนี่ยไปฝากคลังรวมได้เพื่อโอนให้กับตัวหลักนะครับ ถ้าตัวหลักเราไม่ได้เล่นอาชีพพ่อค้าหรือว่าไม่ได้มี skill DC เนี่ย อย่างน้อยก็ควรมีพ่อค้าตัวรองตัวนี้ไว้เพื่อเอาไว้ DC ของซื้อยานะครับ เหตุผลที่ 3 ก็คือถ้าเราได้เซนีจากการทำ quest board มาแล้วนะครับ สามารถนำเซนีไปซื้อวัตถุดิบต่างๆจากตัว NPC ได้ ซึ่งในช่วงต้นเกมเนี่ยในตลาดกลางอาจจะยังมีของบางอย่างที่เอามาขายนะครับ แต่อย่างไรก็ตามราคาที่ซื้อจาก NPC เหล่านี้จะไม่ได้ลดราคาจาก skill Discount นะครับ จะเห็นว่าต่อให้มี Discount Level 10 ก็ซื้อในราคา 560 เท่าเดิมนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นตัวรองอาชีพใดก็ได้ครับ ไม่ต้องเป็นพ่อค้าก็ได้ครับ เพราะว่ามัน DC ไม่ได้ ต่อมามาพูดถึงเรื่องของการฟาร์มของพ่อค้าตัวรองกันนะครับ เหตุผลที่เราอาจจะไม่ต้องฟาร์มพ่อค้าตัวรองด้วยเนื่องจากว่าค่า stamina ในการฟาร์มมอนก็คือบรรทัดแถวบนเนี่ยนะครับ หรือว่าค่า stamina ในการลงดันก็คือบรรทัดแถวล่าง มันจะคิดรวมกันทั้ง ID นะครับ สมมติว่าตัวหลักเราฟาร์มไปแล้วทั้งหมด 2,000 แต้ม stamina พอเราออกสลับตัวละครมาเข้าตัวพ่อค้า ก็จะมี stamina อยู่ที่ 2,000 ทับ 5,500 นะครับ ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับเวอร์ชัน ROM ช่วงแรกๆที่มันจะคิดแยก stamina กันของแต่ละตัวนะครับ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะครับพอมาคิด stamina รวมกันทั้ง ID เนี่ยพ่อค้าที่เป็นตัวรองจะฟาร์มก็ได้หรือว่าจะไม่ฟาร์มก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ คือถ้าพ่อค้าเราไม่ฟาร์มเลยแล้วก็แค่ทำ quest board แต่ละวันแล้วก็ DC ยาต่างๆมาส่งให้กับตัวหลักก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเอามาฟาร์มผมมองว่าก็มีประโยชน์เช่นเดียวกันเนื่องจากว่าตัวพ่อค้าเนี่ยมีสกิลตอนเป็นคลาสหนึ่งก็คือ Fundraising ที่ทำให้เมื่อฟาร์ม monster จะได้ zeny เพิ่มขึ้น 20%นะครับ และหนึ่งสกิลที่ช่วยหาเงินตอนเป็น Blacksmith ก็คือ Magic Rock Making เป็นสกิลที่ทำให้เมื่อเราฟาร์มมอนจะมีโอกาส drop แร่สีแดงมานะครับ ซึ่งสามารถนำไปขายกับ NPC ได้ โดยก่อนที่จะเอา Magic Rock นี้ไปขายนะครับ อย่าลืมอัพสกิล Overcharge ด้วย เพราะว่า Magic Rock ที่ขายเนี่ยก็ได้รับผลจากสกิล Overcharge ด้วยเช่นกันนะครับ ก็คือขายของได้แพงขึ้นเดี๋ยวผมลองขาย Magic Rock ให้ดูประมาณสัก 2,000 ชิ้นแล้วกันนะครับ นี่นะฮะแค่ 1 วันก็ได้ตังค์มาทั้งหมด 178,000 จากแค่ตัวของแร่แดงเท่านั้นนะครับ และหนึ่งสกิลที่ช่วยในการหาเงินตอนเป็น Whitesmith ก็คือสกิล Greed จะมีโอกาส drop ไอเทมเพิ่มขึ้นอีก 1 ชิ้นเมื่อเราฟาร์ม monster ทั่วๆไปนะครับสำหรับการฟาร์มของพ่อค้าตัวรองเนี่ยแล้วแต่แต่ละคนเลยว่าจะบิวแบบไหนนะครับ แต่ส่วนตัวของผมเนี่ยพอมาคำนวณแบบ stamina ที่เป็นลายตัวแล้ว ผมก็เลยเล่นเป็นสาย Strength ผสมกับ AGI แล้วก็อัป DEX ไว้นิดหน่อยเพื่อไว้ให้มันตีโดนนะครับสกิลที่ผมอัพก็จะเป็นสกิลรถเข็นเดี่ยวของพ่อค้า เอาไว้สร้าง damage แก่เป้าหมายเดี่ยวนะครับ แล้วก็สกิล passive เพิ่มพลังโจมตีของรถเข็น แล้วก็มีสกิล DC เอาไว้ซื้อของถูก สกิล Overcharge เอาไว้ขายของแพง แล้วก็สกิล Fundraising เอาไว้เพิ่มอัตรา drop zeny จากการฟาร์ม monster ส่วนตอนเป็น Blacksmith กับสกิล Power Thrust เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ Weapon Perfection เอาไว้ตี monster ทุกขนาดเข้า 100% Weapon Research เอาไว้เพิ่มพลังโจมตีแล้วก็เพิ่มความแม่นยำนะครับ แล้วก็อย่าลืมสกิล Magic Rock Making ด้วยนะครับ จะได้ drop แร่แดงมาขายด้วยตอนที่กำลังฟาร์ม monster แล้วก็ตอนที่เปลี่ยนเป็น High Class แล้ว อย่าลืมอัพสกิล Greed ด้วยนะครับ ตอนฟาร์ม monster จะมีโอกาส drop ไอเทมเพิ่มขึ้น 1 ชิ้นนะครับ หรือใครจะเล่นเป็นสาย Hammer Fall ที่เป็นโจมตีหมู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่แนะนำว่าควรจะ one hit kill ให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเปลืองยาปั๊มเลือดนะครับ หรือว่าเปลืองอาหารที่เอาไว้ปั๊มเลือดนั่นเองนะครับ และใครที่มองว่า Weapon Perfection เนี่ยไม่ได้ใช้ก็สามารถเอา point เนี่ยไปอัพสกิล Adrenaline Rush แทนก็ได้จะได้ตีไวขึ้นนะครับ สำหรับตัวของอาวุธนะครับ ถ้าเกิดใครเปลี่ยน high class แล้วจะมีอาวุธให้เราเลือกทั้งหมด 5 ชิ้นนี้นะครับ จะเห็นว่าอาวุธที่เกมแจกตอนเปลี่ยน high class แล้วเนี่ยจะมีอาวุธทั้ง tier สีฟ้าแล้วก็ tier สีม่วง แล้วก็จะมีอาวุธประเภทขวานทั้งหมด 4 อัน แล้วก็เป็นกระบองเนี่ย1อันก็คือตัวประแจอันขวาสุด แล้วก็จะเห็นว่าตัวประแจเนี่ยมีพลังโจมตีสูงที่สุดเลยนะครับสำหรับตัวของกระบองอันนี้ ซึ่งผมจะเลือกเป็นตัวของ Heartbreaker นะครับเพราะว่ามันเป็นอาวุธสีม่วงด้วย แล้วก็มีพลังโจมตีสูง มีเพิ่มความเร็วในการโจมตี 10%บวก critical 15 แล้วก็เมื่อตีบวกเนี่ยจะมี critical damage เพิ่มขึ้น แล้วก็ทุกๆการตีบวก1ขั้นเนี่ยจะโจมตี normal attack เนี่ยแรงขึ้นอีก 3%ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้อัพ status เป็นสายตีไวเหมือนที่ผมแนะนำเนี่ยก็ลองเลือก build อื่นดูในอาวุธเหล่านี้นะครับ ส่วนเครื่องป้องกันหรือว่าเครื่องประดับเนี่ยก็ใส่เป็นของที่ drop จาก dungeon ก็ได้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นตัวรองครับจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อให้มันเสีย zeny หรือว่าเพื่อนคนไหนรู้ว่ามีของที่น่าสนใจสำหรับสายพ่อค้าตัวรองเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะครับว่าการฟาร์มตัวรองพ่อค้า อาจจะต้องเสียทรัพยากรส่วนหนึ่งมาอัพตัวละครของพ่อค้าด้วย ซึ่งก็เป็นค่าเสียโอกาสที่เราต้องเอา stamina มาฟาร์มให้กับตัวพ่อค้าตัวรอง แทนที่จะเอาค่า stamina เนี่ยไปฟาร์มให้กับตัวหลักของเรานะครับ ดังนั้นหากใครยังไม่แน่ใจว่าจะเล่นพ่อค้าตัวรองเป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์มด้วยไหม ก็สร้างตัวพ่อค้าทิ้งไว้ก่อนก็ได้ครับ อย่างน้อยมันก็สามารถ discount ของถูกให้กับเราได้ และในคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำคร่าวๆของการเล่นพ่อค้าตัวรองใน Ragnarok M เวอร์ชัน Classic ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ